วันนี้ผมจะมา test นะผมกล่อง api นะผมก็คือเราให้ช่างนัดนะผมจูนให้นะผมช่างนัด เอ็น อาร์ พี นะผมไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ช่างนัดกันทะลักนะผมเนี่ยผม โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะผมก็อยู่ผมนะผม TEENZING นะผมคนหล่อคนเดิมผมเพิ่มเติมคือ วันนี้ผมจะมา test นะผมกล่อง api นะผมก็คือเราให้ช่างนัดนะผมจูนให้นะผมช่างนัด เอ็น อาร์ พี นะผมไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ช่างนัดกันทะลักนะผมเนี่ยผมช่างนัดก็วันนั้นก็มาซื้อรถดีมนะผมก็เลยมาจูนให้นะผม <laughs> กล่องนี้เราก็ได้มาเจ็ดร้อย <laughs> เดินโคตรถูกกันน้องๆ <laughs> โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปลองกันเลยผมสเต็ปรถเราก็ห้าหกทักษะเหมือนเดิมนะผม ไม่หมกละ ไม่ติดเขาเรียกอะไรไฟ engine หรือเปล่าเออมันไม่ติดเพราะว่าเออ ฟิวรถเราไม่มีนะผม <laughs> ก็คือฟิวรถเราไม่มีตัวหนึ่งฟิวตัวอะไรวะ <laughs> เอ่อฟิวตัวแดงนะผมมันไม่มีเออ ก็คือช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยทุกคนเพราะว่าแบบตกค่ำมาเนี่ยจะไปถ่ายคลิปก็ฝนจะตกฝนจะตกเลยทุกคนก็คือวันนี้แบบดูเดี๋ยวมันครึ้มหมดแล้วแต่ก็แบบอืมมันแบบมันไม่ตกแล้วก็มันหายทุกคนแสงไม่มีก็ขออภัยด้วยทุกคนอยากถ่ายที่หายเลย เมื่อวานก็พายุเข้าฝนตกทั้งวัน <laughs> เฮ้ย ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนไงนนก็จะหน้าฝนแล้ว เขาก็เริ่มหวานคงหวานเข้าแล้วทุกคนก็ นั่นแหละหน้าฝนไม่ค่อยได้ออกมาถ่ายคลิปเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนแคมเฮงด้วยนะผมรถคันนี้พอดีเราได้แคมเฮงมาใหม่แคมห้าหก ไม่รู้ว่าจะแรงไหม ถ้าถ้าถ้าไปจูนบนไดโน่มันจะแบบดีกว่านี้ทุกคน เฮ้ยฝนจะตกอีกแล้ว รีบลองรีบเทสก่อน เดี๋ยวฝนมา ตอนนี้รถเรามันก็น่าจะลูกหลวมมั้งนี่ โอ้ยบรรยากาศแสงก็ไม่มีอีกแล้วทุกคนไม่รู้ว่ามุมกล้องหรือแสงในกล้องจะเป็นยังไงทุกคน น่าจะสว่างกว่าแบบที่ผมเห็นนะมั้งเพราะว่ากล้องมันสว่างอยู่ ดูมีแต่แสงฝั่งโน้น ก็ฝากติดตามร้อยยี่สิบห้ากันด้วยนะผมก็เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยน่าจะได้ขึ้นลำแล้ว ต้นเดือนกลางๆเดือนนั่นแหละน่าจะได้ขึ้นลำร้อยยี่สิบห้า ฝากติดตามกันด้วยครับผมมังลมสเต็ปก็น่าจะเป็นห้าเก้าชักห้าสี่วาล์วทุกคน นั่นก็ห้าเจ็ด ทำไมสั่นอย่างนั้นกู เดี๋ยวจะลื้อทำไมอยู่แล้วสิบเนี่ย โอ้ย รถคือหลายเห็นเนาะอ้าว แมนบอ เกียร์ไหนก็ยังไม่รู้เลยฟิวมันไม่มี มีแค่ฟิวตัวสีฟ้า พอสตาร์ทรถติด ก็คือตอนนี้เวทรถเรามันหนักไปทุกคน พอดีแบบข้อเรามันถ่วงมาแล้วไงเราก็ต้องใช้เวทที่เบาเพื่อทดแทนกันไงทุกคนเออข้อถ่วงมาใช้เวทหนักนี้รถก็ตื้อแล้วผมวิ่งไม่ออกตอนนี้คือประสบปัญหาคือเวทหนักไป <laughs> หนักโคตรเวทนะโลเท่าไหร่โลสามกว่าโอ้ยปกติผมน่าจะใช้ประมาณสัก ในใจตอนนี้คิดประมาณสัก โลโลเดียวโลพอดีเลย ประมาณก็เก้าขีดประมาณนี้ด้วย แล้วข้อเราแบบเป็นข้อถ่วงไงทุกคน ข้อถ่วงมา ข้อข้อมันหนักแล้วเวทมันหนักอีกงี้ทุกคนมันก็กินแรงแรงเครื่องทุกคนมันก็ไม่ไปทีนี้รถมันก็แบบไม่มีแรง หนักไปเลยรู้สึกหนักไปเลยทุกคนอย่างนี้นะมันก็จะไม่พลิ้วแบบเวลาเปิดคันเร่งก็จะ ไม่มามันนนจะไม่มาทุกคนนั่นแหละ เวทหนักไปเลยเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนใหม่นี้ขอแบบ ขึ้นลำร้อยยี่สิบห้าอะไรให้เสร็จเรียบร้อยเคลียร์ร้อยยี่สิบห้าให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยว่ากันหน่อยแล้วสิบมันจะจัดสีวาล์วก็ได้ใครจะไม่รู้ <laughs> สี่วาล์วต้องมานะสี่วาล์วได้สิบ <laughs> เดี๋ยวว่าเถอะ ไม่รู้ว่ามันจะวิ่งได้ทุกคนบรรยากาศอย่างนี้เนี่ย รถมันน่าจะติดหนาไป ลมมันแรงด้วยเหรอ ทางไหนแต่คนเลย อืมมีทางลองเลยทุกคน โอ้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  <laughs> เท่เนาะ เออโคตรเท่เลย เอาเลยไหม ลองแล้วกลับเลยนะทุกคน ท้ายก็โดดดีจัดเลยเนาะ <laughs> แต่กล่อง เอ ไอ เราจะใส่เป็นในร้อยยี่สิบห้าเรานะผม เหนื่อยแล้วหนักไปความรู้สึกเลย รถมันเหมือนไม่มีแรงที่จะส่งรอบข้ามมันเลยรอบต่อไปทุกคนเออเวทหนักไปไม่ได้ นอกจากเราจะขึ้นห้าเก้าใช่ไหมห้าเก้าห้าก็ไม่ใช่หนักขนาดนี้นะ <laughs> รถกู รถที่ใช้หนักที่สุดแล้วทุกคนจากรถเกียร์ชิดๆนี่คือแบบไม่ชิดเลย <laughs> รถสิวพวกมันมันเป็นพวกกับรถเกียร์ชิดไงทุกคน มันไม่ชิดแล้วอะไรนี้นะ โอเคทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง TEENZING ผมเวลาบ๊ายบายเดี๋ยวเราค่อยมา ปรับแต่งกันใหม่ทุกคน เดี๋ยวลองเปลี่ยน cam มาดูเพราะ cam ที่เราใช้มันก็แบบเหมือนจะไม่ค่อยตรงสเปคเท่าไหร่ทุกคน